หุ้นจีน หุ้นเจ็บแล้วต้องจำ หรือถึงเจ็บก็ยังต้องจับโอกาสลงทุน
Fund ธงหุ้นจีนยังคงน่าลงทุนครับ แนะนำเป็นกองทุน KFACHINA และ KFCMEGA ครับ โดยถ้าหากต้องการเน้นลงทุนในหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ครับ แนะนำเป็นกองทุน KFACHINA ที่จะเน้นลงทุนในบริษัทจีนนะครับที่มีขนาดใหญ่เป็นผู้นำในแต่ละอุตสาหกรรม ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง รวมทั้งความก้าวหน้าของนวัตกรรม และก็รวมถึงชนชั้นกลางที่ขยายตัวมากขึ้น และก็การบริโภคที่มากขึ้นด้วย โดยกองทุนครับจะเน้นลงทุนกระจุกตัวในหุ้นที่เชื่อมั่นสูงนะครับ ยกตัวอย่างหุ้นนะครับ เช่น กุ้ยโจวเหมาไถ พิงอัน ยุนหนันไปเย่าเป็นต้นครับ ถ้าหากต้องการลงทุนในหุ้นที่เป็นเทรนด์ของจีนนะครับ และก็มีโอกาสเติบโตสูง แนะนำกองทุน KFCMEGA ครับที่จะเน้นลงทุนในหุ้นถึง 5 เมกะเทรนด์ของจีนเลย ได้แก่นะครับ การบริโภค เทคโนโลยี สุขภาพ พลังงานสะอาด แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าครับ โดยกองทุนจะไปลงทุนผ่าน ETF อีกทีหนึ่งครับ ยกตัวอย่างหุ้นเช่น Alibaba Tencent BYD เจียงซูเหิงรุ่ย และอื่นๆ อีกมากมายครับ ทั้ง 2 กองทุนมีความน่าสนใจทั้งคู่เลยครับ ถ้าหากรับความผันผวนได้นะครับ และก็เน้นการเติบโตสามารถลงทุนใน KFCMEGA ได้ครับ แต่ว่าถ้าต้องการลดความผันผวนลงมาหน่อยนะครับ เน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ แนะนำเป็นกองทุน KFACHINA ครับ
ซื้อง่ายๆ ผ่านแอป Access Mobile หรือ KMA หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา กองทุนมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน